Test อีกสักหนึ่งรอบนะครับ ก่อนที่จัดส่งนะครับ นนทบุรีของเรานั่นเองนะจ๊ะ มาแล้วจ้ะ มิตซูบิชิปาเจโร่ของเรานะครับ พร้อมจัดส่งแล้วนะฮะ จังหวัดนนทบุรีของเรานั่นเองนะจ๊ะ มาจัดส่งกันน้องๆ ทุกคนวันนี้มิตซูบิชิปาเจโร่นะครับเพื่อนๆนะ ออโต้ขับ 4 นะ สวยๆเลย คันนี้น้องนิวพี่ไว้ใช่ไหม FC เรานะครับคราวที่แล้วเนี่ย แกมาดูนี่ทีวากอนนะครับ แล้วก็มา test drive ดูนะครับ แล้วเพื่อนว่าเขาบอกเขาไปตัดสินใจก่อน และพี่ไว้นะครับเขาก็บอกว่ายังไม่ถูกใจนะครับขับแล้วเหมือนกับ feel ไม่ได้นะครับลูกค้าจะซื้อหรือไม่ซื้อนะครับ มา test drive อะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราก็บริการยินดีอย่างจริงใจเลยไม่มีปัญหานะครับ สุดท้ายนะครับพี่ไว้ก็แวะกลับมาซื้อปาเจโร่นั้นเอง อันนี้มาอีกประมาณสัก 2 อาทิตย์ได้เนาะแล้วพอเจอคันนี้ปุ๊บจ่ายตังค์ปุ๊บกลับบ้านเลย บอกน้องพีไปส่งให้พี่ด้วย เราทำอะไรให้บ้างน้องนิว ประทับใจสุดๆ คันนี้คลาสสิกนะ ถือว่าเป็นรถคลาสสิกในตำนานแล้วนะครับ แล้วก็ซื้อเก็บได้ โอ้โห สรุปคือซื้อกับเราเนี่ยคือโอนเสร็จสรรพเรียบร้อย อยู่บ้านเฉยก็รับรถได้พร้อมเล่มทะเบียนเลยนะครับ PP Auto นะ อยู่บ้านก็ซื้อรถได้นะฮะนะครับ ขอเป็น FC ฮะ มีอะไรเราก็ดูแลให้หมดอย่างจริงใจนี่ฮะ นี่ครับผมพี่ป๊อปรถยกของเราเองนี่น้องมีนนะครับสวัสดีน้องมีนด้วยนะฮะ ล็อกแน่นล็อกหนานะจ๊ะ สวยนะนิวจริง ๆ ดูสิฮะ ดูความเดิม บอลนี้นี่ถือว่าสวยนะครับ นางฟ้าก็ว่าได้เพื่อนๆนะครับ body อย่างนี้นี่หาแทบไม่ได้ละสวยจริงน้องนิวดูสันประตูเลยฮะ ที่สันประตูหรือไม้บรรทัดครับเนี่ย ตรงอะไรก็เกินเฮ้ยบอกภายในก็สวยนะคันนี้1 ใน 100โอ้โหเพื่อนๆดูดิครับ จะไปหาปาเจโร่ภายในสภาพแบบนี้ได้ที่ไหนนะจ๊ะที่รัก โอเคมาส่งพร้อมกันน้องนิว มาจัดส่งกันแล้วนะจ๊ะ ขึ้นยานแม่ให้เรียบร้อยพี่ไว้รอรับได้เลยนะจ๊ะ เรียบร้อยกันทีเดียวเชียว
เนี่ยพี่
ขอต้องให้ลูกค้าดู
ภาษีพรบแล้วก็เล่มโอนเปลี่ยนเป็นชื่อลูกค้าเรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วนะครับโอ้โหเรียบร้อยเลย เราโอนจริง ๆ นะครับ แล้วเราก็เช็คให้เรียบร้อยด้วยนะครับ ไม่ได้มาพูดเอาแต่โปรโมทนะเพื่อนๆนะ อยู่บ้านก็ซื้อรถได้นะครับ PP จัดให้นะคันนี้มุ่งหน้าสู่จังหวัดนนทบุรีนะจ๊ะไปส่งกันเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะอย่างแหลมเพื่อนๆอยู่บ้านซื้อรถได้PP จัดให้นะฮะ ให้เรื่องรถเป็นเรื่องของเรานะจ๊ะ โอ้โหเพื่อนๆเลยมิตซูปาเจโร่นะครับขับ4ออโต้นะ body สวยมากๆหายากจริงคันนี้นะครับพี่ไว้เราจับไปเรียบร้อยแล้วอ้าวเสียงอะไรน้องนิว
อย่าลืมอะไรพี่
เรืออะไรฮะ
น้ำมันเต็มถังเดี๋ยวผมขับ
จัดไป
ไปเติมให้
ครับผมขอบคุณมากๆน้องนิว นี่ครับ จัดส่งเรียบร้อยเพื่อนๆ มา PP Auto Car นะ ต้องได้รถสวยนะครับ ถูกใจใช่เลยนะครับใช้รถมีความสุขนะจ๊ะขอบคุณครับ
เช่นเคยครับสำหรับ FCPP นะครับผม ก็วันนี้เรามาส่งปาเจโร่โชกุนให้พี่ไว้ที่นนทบุรีนะครับ ก็จัดไปครับกับน้ำมันเต็มถัง คลาสสิกและสวยสุดๆนะครับผม เราก็จะส่งขึ้นสไลด์ให้เรียบร้อย เช็ค24รายการก่อนออก แล้วก็โอนฟรีน้ำมันฟรีกำลังวิ่งอยู่ยังไม่หยุด ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ จัดไปกับ 2,550 บาทครับผม แน่น ๆ เลย เรียบร้อยนะครับ ออกเดินทางได้ ก็ขอให้ใช้รถอย่างมีความสุขนะครับ